กลางคืนหนาวไหม บ้านมันจะมีแอร์ไม่ต้องใช้แอร์ อ๋อที่เราเก็บที่เก็บมาจากปีนี้ อ๋อยังต้นน่ะเราขายต้นละ500แล้วลูกล่ะ ลูกไม่มี
ใช่
ได้กิน ของสจเนี่ยไม่เคยให้ใครกินหรอก นี่ก็ไม่เคยกินแกเหมือนกัน
เขาบอกว่า ทำอย่างบ้าน
เนี่ยที่ผิวไม่สวย
แม่เนี่ยเป็นพ่อมดนะ
เจ้าของหรอก จะตามไปสจเลย
ทานเลยครับทานเลย
รับประกันคุณภาพ
ครับทำไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้
พอทานเข้าปากแล้วก็ยิ้มเลยค่ะยิ้มแบบ อร่อยเหลือเกินอะไรอย่างงี้
ไอ้ผมกลัวจะเป็นลาวผมกินมะม่วง
สามก๊กเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายๆมะม่วง สามสายพันธุ์มารวมกันนั่นคือเอาสามสิ่งดีๆของแต่ละสายพันธุ์มารวมกัน นะครับก็มีรูปทรงเนี่ยออกไปทางน้ำดอกไม้ นะครับ สีเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะเหลือง เหลืองเหมือนนวลจันทร์ นะครับ มีแล้วก็มีรสชาติคล้ายๆอกล่องนะครับมีกลิ่นหอม อ่อนๆคล้ายๆอกล่องนะครับเนื้อเนียนละเอียดนะครับ ไม่มีเสี้ยน เนื้อเป็นสีเหลือง เนื้อมาก เนื้อนี่เยอะจริงครับเนื้อเม็ดลูกค่อนข้างอ้วนกลม ยาวแล้วก็ เม็ดลีบมาก เม็ดค่อนข้างจะเล็กมากครับ เนื้อก็ปริมาณมากครับ
เห็นว่าเรามีการ ทดลองว่าเราทำข้าวเหนียวมะม่วงที่ตอนนี้กำลังแบบฮิตขึ้นชื่อเลย
ครับ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ครับตอนนี้เราก็มีส่วนหนึ่งที่เราเหลือปีนี้เราจะทดลองชิมข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็ รสชาติเราค่อนข้างจะหอมหวานอยู่แล้วนะครับเหมาะสำหรับทานกับข้าวเหนียวมะม่วงเพราะเนื้อเยอะมากนะครับแล้วสีสันสวย
มีการส่งเสริมพันธุ์มะม่วงสามก๊กในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
ในส่วนของ มะม่วงสามก๊กเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ที่ เพิ่ง เจอในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ จะเกิดจากเกษตรกรที่มีองค์ความรู้มีประสบการณ์ ปรับปรุงแต่งพันธุ์เองจนได้ เป็นมะม่วงพันธุ์นี้นะครับ ซึ่ง รสชาติหวานอร่อยนะครับ แล้วก็ปีนี้จะเป็นการ จำหน่ายเรื่องพันธุ์ด้วยนะครับ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวไม่ได้ส่งเสริมแค่เกษตรกรให้ผลิตอย่างเดียว จะส่งเสริมด้านการตลาดด้วย ซึ่งทั้งผลผลิตทั้งท่อนพันธุ์นะครับ เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรอย่างครบวงจรเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรปฏิบัติ นั่นก็คือการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกอย่างปลอดภัยนะครับ ในสวนนี้นะครับเป็นสวนที่ผลิตมะม่วงสามก๊กแล้วก็มีทั้งทับทิมทั้งกระท้อนนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของวังน้ำเขียวด้วยเช่นกันนะครับ
ทางอำเภอเราจะมีการส่งเสริมมะม่วงสามก๊กเนี่ยให้เป็นมะม่วงพื้นถิ่นไหม
ครับขออนุญาตเรียนข้อมูลพื้นฐานของวังน้ำเขียวนะครับ เราเป็นอำเภอที่เป็น อากาศดี ดินดี น้ำฝนมีปริมาณมากในแต่ละปีเพราะนั้น มีความเหมาะสมที่จะปลูก ผลไม้หลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็อำเภอเองก็จะสนองนโยบายของทางจังหวัดนครราชสีมา ที่ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวลง ไม่น้อยกว่า 10% นะฮะ เชิงเดี่ยวคืออะไร คือลดการปลูกมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพด หันมาทำเกษตรที่มันได้มูลค่ามากนะครับหนึ่งในนั้นคือ มะม่วงพันธุ์สามก๊ก นะฮะ
สามก๊กสายพันธุ์ใหม่หนึ่งเดียวของโลกเนี่ย เรามีการผลักดันยังไงในฐานะขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
เกี่ยวกับ มะม่วงสายพันธุ์ ได้ ชื่อจาก พระราชทานเนี่ยนะครับ ซึ่งพระองค์ ท่านพระองค์โสมสวลีได้ประทานพรให้เนี่ยก็ถือว่าเป็น มงคลอย่างยิ่งทั้งเจ้าของสวนและทั้งเขตพื้นที่คือวังน้ำเขียว ซึ่งเป็นมะม่วงพันธุ์นี้ซึ่งเราได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ ดูเนื้อมะม่วง ดูการปลูกก็ปลูกง่ายนะครับแล้วก็ให้ผลดี ซึ่งถือว่าจะเป็นการส่งเสริมให้กับเกษตร ครับโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัด อะไรที่สามารถที่จะผลักดันให้กับเกษตรกรเอาไป เสริมไปปลูกเป็นรายได้เพิ่ม